ทำไมถึงเลือกเที่ยวในประเทศไทยแทนที่จะเที่ยวต่างประเทศครับ
มันเป็นธรรมชาติที่หลากหลายมาก แล้วก็อีกอย่างคือ เราไม่สามารถเราไม่ต้องเอาเงินไปออกนอกประเทศนะครับ
เศรษฐกิจของประเทศไทยในตอนนี้ครับก็ ในเขาเรียกว่าในส่วนของค่าใช้จ่าย แต่แล้วครัวเรือนเนี่ยมันค่อนข้างจะแตกต่างกันครับ
ชอบสถานที่ในประเทศไทยค่ะ
เพราะว่าอาหารประเทศไทยเนี่ยเออ ผมติดอาหารประเทศไทยมากมากมากกว่าเพราะอาหารประเทศไทยมันเอออร่อยเพราะ ถ้าอาหารที่อื่นเนี่ยมันจะติดในรสชาติของอาจจะไม่ถูกปากถูกใจในอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าประเทศไทย ชอบกินอาหารไทยไม่ชอบกินอาหารประเทศนอก ไม่ชอบไปเที่ยวพูดภาษาไม่เป็น
เพราะว่าในประเทศไทยเราไม่ต้องใช้วีซ่าแล้วก็ประหยัดเงินด้วยค่ะ ประเทศไทยก็มีที่เที่ยวหลายที่เราไม่จำเป็นต้องไปเที่ยวต่างประเทศค่ะ
เพราะว่าประเทศไทยมันมีที่ท่องเที่ยวก็สวยมากมายค่ะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายก็ไม่เยอะค่ะ
ไม่มีไม่มีตังค์ครับผม
รู้เส้นทางมากกว่าครับ แล้วก็เดินทางสะดวก แล้วก็พูดภาษายังไม่คล่องด้วยครับ
เพราะว่าในประเทศไทยเราเนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวที่มากมายหลายที่เลยนะครับ แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเนี่ยก็รสชาติอร่อยมากๆนะครับ ก็อยากจะขอเชิญชวนทุกคนนะครับมาท่องเที่ยวที่ประเทศไทยกันครับ